Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอกโค้ด ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Seven Knights RE:BIRTH นะครับ กับหอคอยแห่งบททดสอบในชั้นที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็เราเจอกับตัวละครนะครับ โอ Seven Knights นะสองตัวละครนะครับสำหรับชั้นนี้เนาะก็เจอโรซี่นะครับพระแม่เนาะก็สามารถแปะ death แล้วก็ชุบได้นั่นเองนะครับ skill หนึ่งแปะ death เนาะ skill สองเนี่ยเป็นการชุบชีวิตได้เนาะแล้วก็มีอำนาจด้วยนะครับ ก็คือโดน damage ถึงตายแต่ว่าไม่ตายเนาะเหลือเลือดหนึ่งนะครับ ตีปกติอ่าตีปกตินะครับ ก็มีลดต้านทานนะครับผมอ่าส่วนไพรนะครับ ก็เป็นตัวละครที่สามารถแปะเผาไหม้ได้นั่นเองเนาะนี่ แล้วก็มีลดพลังป้องกันด้วยสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับ ทั้งเผาไหม้ทั้งลดพลังป้องกันนั่นเองนะ skill ที่สองนะครับ ก็มีขจัด debuff ด้วยนะครับ แล้วก็เผาไหม้รวมถึงอ่าสำเร็จโทษนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเอฟเฟกต์เนาะทำให้เป้าหมายที่มีสัดส่วน เอช พี ต่ำกว่าที่กำหนดตายทันทีนะครับผม แต่ว่าไม่มีผลกับเป้าหมายที่มี เอช พี ปัจจุบันเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ร้ายนั่นเองนะครับ passive นะครับมีคืนชีพแล้วก็มีโล่นะครับผมก็เวลาคืนชีพปุ๊บก็จะมีโล่มาให้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพเนาะแล้วก็มีในส่วนของเพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับด้วยนะครับ ก็เป็นกายภาพเบาบางนั่นแหละนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะโดน debuff หมดเลย ส่วนอีกสามตัวนะครับก็จะมีฮิวหนึ่งตัวเนาะลีน่านะครับกับอีกสองตัวละครเป็นตัว ซี ซี นะครับก็เดลโลนนะอันนี้แปะใบได้นั่นเองนะครับจะมีหนึ่งตัวนะครับไอรีนนะครับแปะไฟช็อตได้นะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ ซี ซี สองตัวเนี่ยไอรีนเนี่ยจะป่วนสุดแล้ว แต่ว่าชั้นเนี่ยนะครับผ่านไม่ได้ยากนะครับเนาะเราจะเก็บหกเหรียญหรือว่าหกถ้วยเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะชั้นนี้นะครับ ทีมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นทีมเวทนะครับ หรือว่าจะพูดว่าเป็นทีมโควิดก็ได้เนาะนะครับ เพราะว่าเราใส่มิลคีมาด้วยนะ แล้วก็อ่ามีตัวละครอย่างเอมิลีอาเอมิเลียใช่ไหมหรืออะไรเออเอลิเซียเออนะครับตัวใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าสามารถอ่าช่วยได้หลายอย่างนะทั้ง ซี ซี นะครับทั้งลบ debuff ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี skill ข้างบนเนาะลด turn ได้ด้วยนะครับลด turn buff ศัตรูได้ด้วยนะครับเพิ่มอัตราพลาดเป้าของศัตรูได้ด้วยนะก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆนะครับ สามารถเอามาใส่ช่วยได้นั่นเองนะซึ่งก็เราจะทีมเนี่ยมันจะเน้นแบบเรา ซี ซี ศัตรูได้ด้วยนะครับทำ damage ได้ด้วยเนาะประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับสำหรับหกถ้วยเนี่ย buff ที่ใส่ไปนะครับ ก็จะมีหลับไหลเนาะสอง turn แต่ว่าเราผมใส่เป็น เอลิเซียนะครับ เป็นเซตที่ อ่าเขาเรียกว่าเซตต้านทานผลน่ะ หรือว่าเขาเรียกเซตอะไรนะ เซต สมดุลเนาะก็ไม่โดนสถานะนี้นั่นเองนะครับทำให้ ทำให้น้องเนี่ยสามารถที่จะออก skill ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยมีคุ้มกันเดนเนาะ ประมาณนั้นนะแล้วก็มีอะไรอะ เพิ่ม cooldown ตลอดเวลาด้วยอะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีอำนาจนะครับ ประมาณนั้นอ่ะ สำหรับของที่ใส่นะครับเมลคีกันก่อนเลยนะเมลคีเนี่ยสามารถบิวได้ อ่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับใครที่จะไม่ใส่เซตบล็อกอาจจะไปใส่เซตที่เป็น มังกรนะครับที่เป็นรูปดาบเนาะผมก็จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นเซตอะไรนะอันนั้นก็ได้เหมือนกันเนาะเอาพลัง เอ ที เค ให้เยอะๆก็ได้นะแต่นี่ผมใส่เป็นเซตบล็อกนะครับก็ อ่าค่อนข้าง safe กว่าด้วยนะอืม ประมาณนี้นะครับก็ เอ ที เค เยอะๆไว้เนาะเมลคีนะครับ เน้นนี่ เอ ที เค ไว้เลยนะ เซตบล็อกนะครับปึ๊บก็จะมีเข้าอ่าผลเข้าเป้าหนึ่งช่องนะที่เหลือก็จะเป็น เอ ที เค หมดเลย นะครับอันนี้แหวนผมใส่แหวนอ่าผลเข้าเป้ามานะครับ อย่าลืม up skill ด้วยนะ อ่านะครับแล้วก็เอลิเซียนะครับใส่ เซตต้านทานมานะครับหรือว่าปรับสมดุลเนาะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นถึกแหละ ใส่ถึกๆไว้มีบล็อกกับเข้าเป้านะครับแล้วก็เลือดนั่นเองนะครับนี่ ประมาณนี้ ยอนฮีนะครับใส่เป็นเซต critical มานะครับทำ damage แล้วก็มีแหวนชุบด้วยนะครับผมใส่แหวนชุบมานะครับ อืมการแบบโดน damage แรงๆตายเนี่ยก็สามารถคืนชีพได้นะครับหรือว่าแหวนอำนาจก็ได้เหมือนกันนะครับ ลีน่านะครับใส่เป็นเซตเลือดนั่นเองนะครับก็มีแหวนด้วยแหวนเลือด เน้นเลือดไปเลยอย่าลืม up skill ด้วยนะ แล้วก็เบลริก้าตัวนี้นะครับผมเอาเจเขามาช่วยลด cooldown skill ให้กับเพื่อนแค่นั้นนะครับก็ใส่เป็นเซตบล็อกนะครับไม่ได้เอามาทำ damage นะ แต่ถ้าเกิดใครจะเอามาทำ damage ก็ไม่เป็นไรนะครับใส่เซตคิใส่เซต อะไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลย up skill ให้ลง skill หนึ่งด้วยนะเพราะว่าในหอคอยไม่สิ้นสุดกับหอคอยแห่งบททดสอบเนี่ยจะ ได้ในเรื่องของลด cooldown skill ให้กับเพื่อนทั้งหมดนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สัตว์เลี้ยงนะครับผมใช้เป็นยอนจีนะครับหรือว่าใครจะใช้เจ้าตัวของนาฬิกาก็ได้เหมือนกันนะ เออ เจ้าตัวเนี้ยโน้ตได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครมีโน้ตก็ใช้โน้ตได้เหมือนกันใครมียอนจีก็ใช้ยอนจีได้นะครับประมาณนี้นะครับก็ทีมนี้หลักๆเลยนะครับเราจะ ซี ซี ศัตรูนะครับ แล้วก็พร้อมกับทำ damage ไปด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้อ๋อเดี๋ยวเราไป ลุยกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ อ่ะนะครับ เปิดมานะครับก็จะใช้เอเชีย skill ล่างเนาะเพราะว่าเราไม่โดนซีซีนั่นเองนะ โบ แล้วก็ฝั่งศัตรูก็จะมีติดใบนะครับ skill ล่างเอเชียสามารถใบได้เนาะ อ่าแล้วก็ ใช้ skill บนเลยนะครับสำหรับยนฮี ก็มีหลับเหมือนกันนะหลับไหล แล้วก็แปะโควิดได้เลยนะครับ โบ บะ โบ แล้วก็ skill ล่างนะครับ มึนงงไปโบบะโบบะ จากนั้นนะครับก็ฉีดเลยนะตอนนี้ฝั่งศัตรูเนี่ยโดนซีซีเราก็ ยิงได้เลยนะเดี๋ยวพระแม่เขาจะชุบมานะอืม อันนี้ก็ยิงทำ damage ไปก่อนนะแต่ว่าก็ damage ไม่ได้แรงอะไรนะครับเพราะว่าผมใส่เซตบล็อกมา อ่ะพระแม่ชุบมาแล้วอุ้ย แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ เราก็ฮิวสู้ไปเหมือนกันนะตอนนี้อ่าเรียบร้อยนะครับไอรีน ตายแล้วก็ชุบขึ้นมานะครับเป็น passive ของเขาเนาะไอรีน ซีซีหน่อยพี่ติดไหมเออติดใบแค่เดียวโรนนะครับ เออ เอาละ ยอนฮีดากบอล โป้ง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 เรียบร้อย อ้าวตัวฮิวหลับนะครับแล้วก็ไอรีนหลับด้วยนะถือว่าดีแล้วก็ซีซีหนึ่งรอบนะครับหมดสติตอนนี้ นิ่งไปแล้วนะครับพาย อ่ะ ไอรีนก็ไปแล้วนะตอนนี้ก็เหลือแค่สองตัวละครแล้ว อันนี้ไม่เป็นปัญหาแล้วเราก็ฉีดแล้วนะครับจังหวะนี้ เรียวโลน เรียบร้อยเรียบร้อยไหม เหลือพระแม่นะครับ โบง skill บน แล้วก็เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชั้นที่สิบเจ็ดนะคิดว่าไม่น่าจะ ยาก มากนะครับจากที่ลองเล่นเนี่ยใช้ทีมเวทเนี่ยหรือว่าทีมโควิดเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับก็สำหรับใครที่กำลังหาทีมเล่นอยู่นะครับหรือว่า หาทีมที่จะผ่านอยู่เนี่ยก็ลองใช้ทีมเวทเมลคีไปลุยได้นะครับเล่นค่อนข้างที่จะง่ายเนาะเราซีซีศัตรูแล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับแล้วก็เป็นมีลีน่าเนาะที่ตีปกติคอย heal คอยช่วยอะไรไว้นะครับรวมถึงเบลิก้านะที่ช่วยทำให้ skill อ่ามัน cooldown ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับทำให้ ฝั่งเราเนี่ยสามารถที่จะทำซีซีแล้วก็ทำ damage ศัตรูมันได้แบบค่อนข้างที่จะต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะครับที่กำลังหาทีมหรือว่าไม่รู้เราจะ set skill อะไรประมาณไหนนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากร้านเติมเกมด้วยนะครับกับ Pay to Win Top Up นะครับบริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถูกสะดวกปลอดภัยนะถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมเนี่ย สามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมมีเกมให้เลือกมากมายเลยนะครับ นอกจาก Seven Knights นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ